โซดาปั่นอย่างเงี้ย
โซดาไม่ต้องใส่ค่ะโค้กก็ซ่าอยู่แล้ว จริง
เถียงทุกคำเลยเป็นอะไรอ่ะนักเรียนคนนี้นี่
ก็มัน มันจำเป็นต้องใส่เหรอ
หน้าแก่แล้วยัง
อุ้ย
บูลี่ นี่แม่โปรโมทโปรโมทโปรโมท เอาอะไร
ก็นี่ไงอ๋อ
ไหนงอแงอยากได้ของเล่นนี้กอดเท้าแม่อยากได้ของเล่นเร็วๆ สมบทบาทอ่ะ สมบทบาทกอดพ่อกอดเท้าพ่อกอดเท้าพ่อขอพ่อขอพ่ออยากได้ของเล่นในเซเว่น
พูดปาก
กอด
เราให้หนูทำกันอะไรอย่างนี้เนาะ
แต่สมบทบาทคนชอบ คนชอบคนชอบ คนชอบ
พี่บุ๋มให้ไหมเดี๋ยวหนูไปเอารถเข็นมาให้นั่ง
สามพันแปดร้อยคนดูสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งนอนกันนะเดี๋ยวเราไปทำอาหาร เอ
ใช่เดี๋ยวเราไปทำอาหารกัน
อ เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันนะพี่พีชเชิญชวนอย่าเพิ่งออกคนสามพันแปดร้อยคนดูค่ะ
อย่าเพิ่งบอกนะครับวันนี้เราจะโต้รุ่งกัน
อยู่ให้ไหวเธอเราอ่ะ พี่พีชอบบอกว่าทุกคนอยู่ดึกกันได้ยังไงเก่งจัง เดี๋ยวตีตีสองพี่พีก็เริ่มคิดละ
ไม่วันนี้ไม่ง่วง
หา
เอาไปวางในตะกร้าของตัวก่อน แก่ผลไม้ป่า
เหมือนเด็กมาเซเว่นจริง นักเรียนกลับบ้านดึกนะคะเขาบอก รอดูจนปิดไลฟ์เลิศเลิศ
เอาอะไรคะ
เอาถั่วค่ะ
อย่ารอเล่นกับระบบนะคะพี่พีท
แล้วนี่หนูเอาไปทำอะไรอะลูก
หนูไปผัดผัก
งอแงแล้วแม่จะไม่ให้หรอ
แม่ไม่ชอบกินผัก
แม่ไม่ชอบกินผัก
แม่ไม่ชอบกินผักพอกินผักมาแม่ก็เลย แม่ถึงว่าล่ะแม่ไม่ยอมกินผัก
เอาของแม่
เอาอะไรคุณแม่
ผมอยากได้สกุชชี่ปิ๊บปิ๊บ เอ๊ะ
จ๋า
พูดไม่ฟังเลยนะ
อย่าเล่นเลยสกุชชี่เล่นอันนี้อ่ะหนู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอยาก
ไม่เล่นอันนี้เหมาะกับพี่บุ๋ม
นี่น่ารักนี่น่ารัก
อุ้ยพี่พีทอันนี้เหมือนปูที่พี่ปูพี่ปูวาดเลย
เออว่ะ
แย่มาก
เหมือนพี่ปูที่พี่ปูวาดอะ
เหลือง เหลืองนางว่าสีเหลืองนางว่าสีเหลือง
เออเออซื้อซื้อซื้ออันหนึ่ง
เหมือนเลย ดูไหมพี่ปูอ่ะ
เออขี้เหร่มาก
เหมือนปูพี่ปูว่า
เหมือนพี่ปูจริง
สีเหลือง
รอดูคลิปไวพีนะ
เขาดูอยู่ในนั้น
ตกอ่ะ พี่ปูดูอยู่เหรอ เหมือนปูที่ปูวาดเลย
อะไรครับ
บ้า
ได้ ตู้กดของเล่น
ได้
พี่ผมอยากได้ตู้กดของเล่น
น่ารักดีเอาจริงไหม
พี่พี
ทำไมคะ
หนูอยากได้ของเล่นหนูอยากได้เกงใน
อยากได้เกงลูกอยากได้เกงในค่ะ
หนูอยากได้เกงในหนูใส่ตัวเดิมมาหนูนอนบ้านญี่ปุ่น
อยากได้เกงในค่ะพี่พี
ได้ได้แค่ตัวนี้แหละ
เหมือนพี่คิวอ่ะ
กูซัดศอก
จริงเหมือนพี่คิวมาก
ตัวพูดอะไรดูกายหยาบตัวเองก่อน
ไม่จริงเหมือน
นี่ถือตอนเนี้ย
มันเหมือนหล่อนจริงเพราะว่าหล่อนอะสูงยาวเหมือนไดโนเสาร์
ตะปากฟันมึงเหมือนตะเลียวเสาค่ะ
ไม่เหมือนค่ะฟันหล่อนอะ
หนูดูให้คน
ฟันใหญ่เหมือนไดโนเสาร์
ให้ให้คนดูตัดสินค่ะหนูหนูถือเนี่ยเขาแยกไม่ออก
ฉันเหมือนลิงฉันยอมรับฉันเหมือนป้าบัว
หนู หนูอย่ามั่น ขับไม่ไหวเขาบอกหนูถือเนี่ยสีผิวกับสีผิวสีผิวไดโนเสาร์กับสีผิวหนูอะแยกเฉดไม่ออกนะคะ
อะคิวไม่ต้องเถียงกันคิวอ่ะเป็นอันนี้จ้ะ
อะไรอ่ะ
ตัวใหญ่
มันไม่ต่าง
เออเนี่ยคิวเป็นมังสิงโตไงวันนั้นอ่ะ
อุ๊ย เหมือนพี่คิวจริง
เหมาะค่ะพี่พีทนักเรียนทำอะไรกันคะ
ของเล่นเต็มเลย พี่ปวดเข่าแล้ว
อีตัวมันร้องไห้
พี่พีหนูอยากได้ยาทาเล็บ พี่พี พี่หนูอยากได้ยาทาเล็บหนูเป็นตุ๊ด
เอาไปดิ
พี่พีหนูอยากได้ท่าเล็บหนูเป็นตุ๊ด
หนูอยากได้ยาทาเล็บเพราะหนูเป็นตุ๊ด
พี่พีควรจะเป็นเด็กด้วยซ้ำ
หนูเป็นตุ๊ด
แล้วหนูควรจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วตอนเนี้ย
พี่พีหนู
ถ้าเอาไอ้นี่ออกคือไม่ใช่ลูกเสือแล้วนะเป็นผู้ใหญ่บ้านเลย
คิวอยากได้รถบังคับ ไปไหนตัง
น้องตัวตลก
ไปตัง
ไปกันเถอะ แบงค์พันพี่พีชจะพอไหม ปวดหัวแล้วอ่ะมันหัวร้อนเหนื่อยเกินอ่ะ
พี่พีหนูเป็นเมม
พี่ พี่ หนูเป็นเมน เอาใหม่เร็วๆ
หนูเป็นเมมหนูอยากได้ผ้าละ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย อ๋อ จะบ้าจะล่าแบ้ โอ้ยเหนื่อยอ่ะ แต่ทำไม่ไหวเหรอ
พี่พี
นึกว่าดูตอน
ไอคิวอยากได้ที่โกนหนวด
จริงใบมีดไม่คมแล้วมันบาดขวดหนู
ไม่เอาแล้วซื้อแบบสองอันสองด้ามนะเพราะว่าชีโกนหนวดด้วยโกนขนจักรแลด้วย
แต่เอาจริงๆป่ะบุคคลซื้อผมโกนบาดตัวเองทุกวันเลย
เลยเหรอ
โอ้ย บุ๋มเป็นคนไม่เลเซอร์ขนแต่โกนขนขา โอ้ยเหนื่อยอ่ะลูกเสือมีประจำเดือน เพราะว่า
เอาจริง
เนี่ย ช่วยด้วยนึกว่าตลก
เอาเขาเอาที่คน
เอาจริงเพราะยายบุ๋มโกนขนนะแค่โกนขนนะ
พี่
เหนื่อยอ่ะอยู่ตลกยัง
จะไปโกนหมดเหรอ
ไม่ใช่พี่บุ๋มเขาจะไปโกนขนตัวเองค่ะ
คือจะไปโกนหนวดพี่พี
พี่พีเคยจับขาพี่บุ๋มไหมมันเป็นตอ
แต่ตัว แต่ตัวจะเป็นลมแล้วตัวจะเอายาดมไปดม
เอาหยิบของตัวเองให้คนอื่นเฉย พี่พี่มาหนูถือให้
เนี่ยอันนี้ก็ได้อันนี้หนัก
ได้
พี่บุ๋มเขาบอกมีสีชมพูของเลดี้หล่อนซื้อของผู้ชายมาเหรอ
ใช้ของผู้ชายทำไมอ่ะผู้ชายมันมาดแมน แต่งตัวมาดแมนไป มาดแมนคุณฟ้า
ได้สแตมเท่าไหร่เนี่ย
ปดามโก
หนึ่งพันพี่พีจะพอไหมในมือมาดูกัน
อ๋อแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท
อุ๊ย
ยังยังไม่ครบกันเราซื้ออีกได้ไหม
ไม่ได้มีลูกชิ้นข้างนอก
เอาเขายิงอะไรไปแล้ว
มีเอา member ไหม
มีค่ะ
ศูนย์เก้าหกแปดห้าเก้าเจ็ดเจ็ด
เขาบอกว่าขอนะคะสแตม
โอ๊ยอันนี้หนักมากออกมาค่ะ
พี่ผมไม่ชอบเข้ารีโคเลอร์
แต่ถ้าเป็น M
เอ็มค่ะ
ไปหาแฟนดีกว่า
นู่นเนี่ยอยู่อยู่ตรงถังขยะลองเดินไปดู
เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำอาหารกัน
พี่สั่งลูกชิ้นนะวา หนูไปหาแฟนเลย
มีวิธีวิธีโกนไม่บาดไหมคะ โอ้ยอะไรอีก
พี่ผมตบหนูทำไม
พี่บุ๋มไม่กลับบ้านหรอ เคราตินต้องเข้าพี่บุ๋มแล้วค่ะเฮ้ยซิงเลยปะ คือหยุดแอลผู้ชายก่อนค่ะ เฮ้ย
เอา
ร้อง วิ่งโทรศัพท์อยู่ที่เรา
เลยเหรอ
นั้นเราไม่ไปโทรศัพท์อยู่ที่เราจบเราไหว้พระก่อนเราแวะไหว้พระเราอ้อยอิงเดี๋ยวไหว้
เดี๋ยวแวะไหว้พระก่อนนะ
เดี๋ยวแวะไหว้พระก่อนนะ ขอให้ยอดได้อะไหว้พระก่อน คือให้เราเดินกลับจริงหรอ บาปมากนะ เฮ้ยเลียมาก
เฮ้ย โรงพยาบาลปิดแล้วยังไม่ต้องทำฟันค่ะ ออกมา
ให้เราเดินกลับจริงหรอใจร้ายเกินไปปะ เฮ้ยนิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่แล้ววนเข้ามาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยพี่กิลอง
เออเอาเหอะ
ใจร้ายเกินคุณอา
ใจร้ายเกิน
วิ่งวิ่ง
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนางก็ขับเดี๋ยวนางก็ขับหนีใช่ปะเห็นปะล่ะ
ให้หนูวิ่งทำไมอ่ะ
นิสัยนะ
เหลือจะเชื่อ
มีใครขย่มกันครับ เฮ้ย มีใครขย่มกันครับ อ้าวฉันคนด้วย
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะไป
เอ้ย โอ้ยเลิกกรีดดิ
มันกระตุกอ่ะ อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแม่ของหนักเนาะรอบเนี้ยใจเย็นนะ
ไอตัวเหมือนลิงเลยอ่ะ ไอตัวเหมือนลิงจริงๆอ่ะ
มีคนอยู่กับเป็นเพื่อนเรากี่คน
โอ้ย สี่ สามพันเก้าร้อยคนดูเมื่อกี้สี่พันหนึ่ง เหนื่อยอ่ะ
พี่พรุ่งนี้ไปช่วยจัดตุ๊กตาบายดิดิ
อ๋อพรุ่งนี้จะตุลาบายเหรอ
เอออย่าเรื่องใหญ่เลยแหละ
โอ้ย
ที่เรื่องเล่นๆตัวไม่ต้องคิดว่าจะได้กลับบ้านง่ายๆนะ
ตอนไหน
พรุ่งนี้
วันนี้ไง วันนี้ วันนี้หนูไปหาพี่บีค่ะ
ไม่ใช่พอเสร็จแล้วอีกวันนึงทำงาน
โอ๊ย
ออกมาได้ทำ
เอาไปหาพรุ่งนี้บีไปไหนอ่ะ
เตรียมเสื้อผ้ามาเผื่อนอนเลยนะ
ไปแบรนด์
โอ๊ยโอ๊ย
ตัว
ฮะ
เตรียมเสื้อผ้ามาเลยนะ นี่หมู
พรุ่งนี้วันที่เจ็ด
มาค่ะทุกคนทำอาหารกินกันตอนดึกโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย
อันนี้ล่วงจริงนะ
เฮ้ย
ตัวล่วง
ถามจริง
มันร่วงเลยเมื่อกี้มันร่วง
จังหวะแม่กระตุกและเบรกเมื่อกี้
มันร่วงลงไปที่พื้นเลย พื้นเลย
เอาดี
พื้นเลย พื้นเลย เปล่า
ไม่ได้ดู
พี่ปูไม่ได้ดูไลฟ์ใช่ปะพี่ปูมีของมาฝากด้วย
จะให้พี่หมูเป็นผู้มอบพี่ปูต้องหลับตาก่อนอะไรฮะ
มีของฝากมาฝากพี่ปูด้วย
เหมือนลูกว่าเลย
เหมือน
สองสองเก้า
หนูไปเจอมาแล้วพี่พีบอกว่าเอาเอา
คิวอัดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เปิ้ลอัดคลิปให้หนูหน่อยหนูจะลง TikTok
เห็นแล้วนึกถึงพี่ปูเลยวาดเป๊ะมาก
ก็คืน
พี่พีเลยบอกว่าหยิบมาหยิบมา
ก่อนก็คืนพี่เปิ้ลอัดให้หนูหน่อยครับพี่พี่มาค่ะ
มันเหมือนปะ
ไม่ได้
ชีวาดเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ทั้งลูกสองและผัวแปดกับพี่ปูค่ะ
อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณ
อย่าลืมนะคะ ตามไปดูใน YouTube นะคะที่ฝากด้วยนะคะ
ใครอยากรู้ว่าลูกสองผัวแปดคืออะไรต้องไปดูที่ยู
วาย ทีวาย
ใช่วาย
ที
ที นะคะ
ไม่ได้เหรอ
YouTube Netflix พูดได้ครับ เพราะว่าไม่ใช่แอปคู่แข่ง
อ๋อเหรอ
แล้วก็หน้าโปรไฟล์ก็สามารถติด YouTube ได้ด้วย
อ๋อเหรอ โอเค
รู้ละรู้ละรู้ละ
อ่ะเรื่องเข้าใจ
ไม่งั้นเราปั่นน้ำในนี้ไหมจะได้เสียงไม่ดัง
ได้ได้
YouTube Netflix พูดได้ เพราะไม่ใช่แอปคู่แข่ง
ดีไหมล้างล้างก่อนไหมเรามาปั่นน้ำไอ้นี่กันไหม
เหมือนปะพี่ปูเหมือนที่ปูว่าปะ
เหมือนเป๊ะเลย
คือโคตรจะเป๊ะ
เหมือนรูปที่พี่ปูว่า
เป๊ะเลยอ่ะ
สนุกมาก อยู่กันก่อนอย่าเพิ่งนอนนะคะ คืนนี้มีอะไรให้สนุกสนุกให้อีกยาวโต้รุ่งเลย เสือไปแล้วเหรอ
ก็ต้องปิดฝา
เพราะเราอยู่รวมกันทีไรโต้รุ่งทีเลย มันไม่มีฝาเล็กมาหรอ
เสือฟัง
นี่ไงฟัง
ตีห้าเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยู่เป็นเพื่อนก็อยู่ค่ะ
มาเราจะทำอาหารรอบดึกกันนะครับวันนี้เราจะทำอาหารรอบดึก
มาค่ะ
เราจะทำอะไรบ้างนะที่เรามาอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ทุกคนค่ะ ขอเวียนหัวแป๊บหนึ่งนะ เข้าที่ก่อน มาค่ะ
ทุกคนเรามีเครื่องปั่นที่ดีมาก เดี๋ยวเราจะมาปั่นอาหารกัน
เดี๋ยวปั่นน้ำให้นี้ก่อนเพราะมันเสียงดังแล้วเดี๋ยวค่อยไปผัดข้างนอก
แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดอาหารกันด้วย เพราะว่าวันนี้เรามีซอสที่อร่อยมาก เราจะมาทำอาหาร
สี่พันหนึ่งร้อยคนดูสวัสดีค่ะ